สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาพบกับพวงครามแสนสวยนะคะ สีม่วงของเพิ่นสวยงามมากๆเลยค่ะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักคือกันบ่ค่ะ สีม่วงของเพิ่นสวยงามค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ดอกอันนี้ดูแลก็ง่ายค่ะ ตอนแรกเพิ่นก็จะเป็นสีม่วงอ่อนค่ะ บัดนี้ก็เป็นสีม่วงเข้มแล้วก็เป็นสีเขียวค่ะ สามเฉดสี อ่า จากอ่อน จากแก่ แล้วก็แก่จ๋าค่ะ แล้วก็จะมาเป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดแห้งสีน้ำตาลนี่ค่ะ เอาไปเพาะแล้วก็เอาไปปลูก ได้เด้ค่ะ อันเนี้ย ก็ปลูกอยู่ค่ะ ก็เพาะเมล็ดอยู่ในสวนนี่ล่ะค่ะ อ่า สวยงามดีต่อใจทนแล้งค่ะ บ่ต้องรดน้ำมากมายค่ะ แล้งปานใดเพิ่นก็บ่ตายค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบักพริกเนาะค่ะ บักพริกในสวนนี่ล่ะค่ะ อ่า ลูกค้าเพิ่นว่าอยากได้บักพริก อ่า อินทรีย์ว่าซั้น บักพริกปลอดสารพิษ เก็บไปส่งให้แหน่เด้อแดง เพิ่นว่าค่ะ ก็บ่รีรอเนาะค่ะ ก็จัดไปตามคำสั่งค่ะ ลูกค้าได้เสมอค่ะ ยามเช้าก็ตื่นแต่เช้าเนาะค่ะ ตีห้ากว่าๆค่ะ อ่า ก็ตามคำโบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะ เฮ็ดตามเพิ่นมื้อใดขยันดอกค่ะ เพิ่นว่านอนตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย เพิ่นว่าค่ะ มื้อนี้ก็อะ เอาคำเพิ่นมาใช้สักหน่อย ก็ตื่นมาตั้งตี ตีห้าค่ะ ตีห้ากว่าๆ อยู่สวนก็แจ้งแล้วเดะค่ะ ตีห้านี่ค่ะ ก็มาเก็บบักพริกให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสั่งสองโลเบิ่งแหน่ค่ะ เก็บตั้งแต่ดึกดึกพู้นน่ะ สิได้พอสองโลแล้วบ่น้อ จ้า เผ็ดดีขนาดเดะค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ บ้านเราน่ะเอิ้นบักพริกเนาะค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านเอิ้นบักเผ็ดค่ะ เพิ่นเอิ้นถูกเนาะค่ะ กินยามใดเผ็ดยามนั้นค่ะ เผ็ดบ่เห็นว่ามีหวานจักเที่ยค่ะ เพิ่นเลยเอิ้นบักเผ็ดเนาะค่ะ อ่า เพื่อนบ้านเราน่ะค่ะ ปลูกพริกนี่ก็บ่ได้ดูแลยากมากมายเดะค่ะ นี่ดูแลง่ายง่ายค่ะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ในคอกเรานี่ล่ะค่ะ ปุ๋ยในขี้ไก่ในคอก อ่า เราก็จะเอามาหมักเนาะค่ะเนาะ เอามาหมักใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า แล้วก็ใส่แกลบค่ะ ใส่แกลบดิบไว้ แล้วก็เดือนหนึ่ง อ่า แล้วก็ใส่รำอ่อนนำค่ะ รำอ่อนจักครึ่งกิโลต่อกระสอบหนึ่งค่ะ ขี้ไก่ก็จักประมาณ อ่า ก็ถังหนึ่งน่ะค่ะ กะคุหนึ่งเขาเอิ้นเนาะ อยู่บ้านเอิ้นกะคุหนึ่งอะค่ะ แล้วก็กะแส กะแกลบครึ่งกระสอบค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครึ่งขวดน้อยค่ะ รำอ่อนครึ่งโลค่ะ หมักคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่กระสอบไว้ค่ะ ก็ไว้ อ่า ใส่ต้นไม้ในสวนเราเนาะค่ะเนาะ พืชสวนครัวเราค่ะ เบิ่งช่วยกันแหน่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอสองโลแล้วไปเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ ย้านบ่พอสองโลค่ะ เก็บบักพริกแล้วก็จะไปใส่ถุงเตรียมไปส่งให้ลูกค้าค่ะ ข้าวก็บ่ทันได้นึ่งค่ะ เก็บบักพริกแล้วก็ค่อยสิไปนึ่งข้าว แต่ละมื้อก็อยู่ในสวนนั่นล่ะค่ะ ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำค่ะ ค่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องว่า อ่า สิเผ็ดจี๊ดจ๊าดสมคำเว้าบ่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีไก่สวยงามนำเนาะค่ะ ลูกชายซื้อมาเลี้ยงไว้ในสวน จริงแล้วมีสี่ตัวเนาะค่ะ ตัวหนึ่งเพิ่นกำลังฟักอยู่เนาะค่ะ ไข่ก็สิบกว่าฟองพู้นเดะค่ะ ออกมาทีนี้ก็สิเห็นไก่น้อยเต็มยั้วเยี้ยล่ะค่ะ เป็นไก่แจ้สวยงามเนาะค่ะ เก็บพริกเมื่อยแล้วก็ อ้า แวะเก็บกินลำไยซะเกินค่ะ แก้หิวแก้เมื่อยค่ะ ชื่นใจหวานหวานสักคำก่อนนะคะเนาะ เป็นสิหิวหิวข้าวค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ